DNA คือสิ่งที่อยู่ในร่างกายเราคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ประกอบขึ้นมาเป็นตัวเรานะเขาก็จะนำ DNA ปลดล็อก unlock code ตุ๊ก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 ออกมาแล้วก็จะทำให้เรารู้ข้อมูลต่างๆเรื่องที่แบบทำให้พ่อแม่ตื่นเต้นนิดนึงก็คือเรื่องของการแบบจะรู้ talent ของลูกว่าลูกแบบว่าทักษะทางด้านไหนศักยภาพทางด้านไหนนู่นนี่นั่นนี่ก็คือแม่ก็แบบอยากรู้แบบตื่นเต้น การที่เราจะรู้ยีนเสี่ยงมะเร็ง แต่ละชนิดที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคต ลดน้ำหนักอย่างเงี้ยการลดน้ำหนักแบบไหนที่เหมาะสมกับตัวเรารู้ด้วยนะ การส่ง DNA นี้ไปตรวจคือมันรู้ขนาดนั้นนะ สวัสดีค่ะ Saimai and Everything Jinglebell EP นี้นะคะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องที่แบบว่าเกี่ยวกับ scientific base นั่นก็คือเรื่องของ DNA นั่นเองนะคะ DNA คือสิ่งที่อยู่ในร่างกายเราคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ประกอบขึ้นมาเป็นตัวเรานะคะเมื่อก็คือได้มาจากทั้งพ่อทั้งแม่ปู่ย่าตายายทวดบรรพบุรุษของเรานั่นแหละที่ส่งต่อผ่านกันมานะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นรหัส DNA ไขว้ไขว้กันเอาเป็นว่าถ้าลงลึกเนี่ยงงไปนิดนึงเราก็รู้สึกว่าวิทยาศาสตร์ไปหน่อยนึงนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของ DNA เอาจริงๆเคยได้ยินนะอย่างตัวอย่างในละครก็ได้ เวลาที่แบบตัวร้ายเนี่ยเขาก็จะว่านางเอกว่า นิสัยอย่างเงี้ยได้แม่มาเลยนะ หรืออะไรแบบนี้ หรือแม้บางทีก็จะเป็นคำพูดของแบบคุณพ่ออะไรเงี้ยเวลาลูกเตะบอลเก่งๆก็จะว่า เตะบอลเก่งได้พ่อเลยนะลูก จริง ๆ แล้วสิ่งเหล่านี้มันคือเรื่องของวิทยาศาสตร์เลย วันนี้นะคะ ใหม่ก็ได้ kit มา 2 แบบนะคะจาก Genius DNA นะคะ นั่นก็คือ DNA Premium Collection Kit นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือ DNA Collection Kit ในแบบ Standard มันคือสิ่งที่เราจะให้ลูกหรือว่าผู้ใหญ่ก็ทำเองได้นะคะ ก็คือวิธีการก็คือเป็นการเหมือน swab น้ำลายในปากอะไรเงี้ยคือเขาก็จะมีเขียนวิธีบอกนั่นแหละแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะนำ DNA ที่ได้จาก สารที่อยู่ในน้ำลายเราเนี่ยนะคะ ไปปลดล็อก unlock code ตุ๊ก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 ออกมาเราก็จะทำให้เรารู้ข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวกับตัวของเราเองเนี่ยแหละ ซึ่งแบบว่าไม่ใช่หมอดูไม่ใช่หมอเดาแต่มันคือเรื่องจริงและเป็นเรื่องที่เป็น scientific base นะคะคือเชื่อถือได้แน่นอน 100% สิ่งต่างๆ ที่เราจะได้รู้จากการ swab DNA ไปนี้เนี่ยนะเรื่องที่แบบทำให้พ่อแม่ตื่นเต้นนิดนึงก็คือเรื่องของการแบบจะรู้ talent ของลูกว่าลูกแบบว่ามี ทักษะทางด้านไหนศักยภาพทางด้านไหนนู่นนี่นั่นนี่ก็คือแม่ก็แบบอยากรู้แบบตื่นเต้นอะไรอย่างงี้นะคะแต่ว่าเรื่องจริง ๆ แล้วที่รู้แล้วเป็นประโยชน์มากๆเลยเนี่ยนะนอกจากเรื่องของ talent เนี่ยนะหมายก็ว่าในเรื่องของการที่เราจะรู้ยีนเสี่ยงมะเร็งแต่ละชนิดที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคต คือแน่นอนการใช้ชีวิตเนี่ยนะมันคือ based on สิ่งที่มากับเราอยู่แล้วนะคะนั่นก็คือ DNA ของเราและการใช้ชีวิตมันก็ต้องเป็นอย่างนี้เนอะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเหมือนเรารู้ไว้ว่าสิ่งที่เรามีมาติดตัวมามันมีอะไรบ้างแล้วเราต้องระวังอะไรเขาก็จะรู้ความเสี่ยงในเรื่องโรคต่างๆกันแล้วกันอ่ะแล้วก็มีเรื่องการตอบสนองของยาแต่ละชนิดว่าเอ้ยเราแพ้ยาอันนู้นอันนี้ไหมบางทีเราอาจจะยังไม่รู้เพราะเรายังไม่เคยไปเจอกับยาอันนั้นนะคะแต่ว่ารู้ไว้ก่อนก็ดีโรคความเสี่ยงจากพันธุกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจโรคระบบประสาทโรคข้อกระดูกการ absorb การดูดซึมวิตามินต่างๆอะ แต่เรื่องที่ใหม่เนี่ยค่อนข้างอยากจะรู้ อันนี้ก็คือผู้ใหญ่ทำด้วยนะ ซึ่งใหม่ก็จะทำด้วยพี่หยางก็จะทำด้วยนะคะ การส่ง DNA คลิปนี้ไปตรวจนะก็คือพี่หยางเขาก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับว่าแบบเขากินเท่าไหร่ก็คือไม่อ้วนสักทีซึ่งเป็นอะไรที่มันน่าอิจฉามาก แต่ก็คืออันเนี้ยคือมันจะทำให้เรารู้ว่า เรากินอาหารอันไหนที่ร่างกายเราจะ absorb เข้าไปได้ดี เราจะสร้างกล้ามเนื้อได้หรืออะไรประมาณนั้นน่ะเฮ้ยคือมันเป็นอะไรแบบว่า คือมันคือแบบเฉพาะเจาะจงเป็นเรื่องของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งหมายว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่แบบ effective มากๆในการที่เอามาปรับใช้กับชีวิตประจำวันเนอะหรืออย่างของใหม่อะไรอย่างเงี้ยใหม่ก็อยากรู้ว่าแบบเวลาที่เราจะ lose weight ลดน้ำหนักอย่างเงี้ย การลดน้ำหนักแบบไหนที่เหมาะสมกับตัวเรา รู้ด้วยนะ การส่ง DNA นี้ไปตรวจคือมันรู้ขนาดนั้นนะ อ่ะ เกริ่น อันนี้คือแค่เกริ่นนะ ฮัลโหล ยังไม่ได้ทำ test อะไรเลยอะเคแกะออกมามันก็คือจะเป็นหน้าตากล่องแบบนี้นะคะ มาจากกล่องที่เป็นแบบ Genius DNA แบบ Standard นะคะอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้กล่องแบบนี้ ซึ่งข้างหลังเนี่ยเขาจะเป็นชื่อที่อยู่ของบริษัทนะคะ พอเรา swab ลูกๆ และตัวเราเสร็จปุ๊บเราก็จะเก็บกล่องเก็บใส่กล่องนี้ แล้วก็ส่งกลับไปทางบริษัทให้บริษัทส่งออกนอก แล้วก็decode ออกมานะคะ ว่ารหัส DNA ของเรามันเป็นยังไงอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ ซึ่งข้างในเนี้ยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนี่แค่นี้เลยแท่ง swab นะคะ แบบนี้แล้วก็มีน้ำใสๆข้างในนะคะ แล้วก็นำไอ้ตรงที่เป็นก้านสำลีเนี่ยนะ swab ในปากลูกโอเค เดี๋ยวจะเอาไปทำผลเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องรออีก ไม่รู้เหมือนกันว่ากี่วัน แต่โอเค เดี๋ยวถ้าผลมาแล้วก็เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ว่าเรารู้อะไรมาบ้าง
โอเค อ้าปาก อาตังเงอะอาตังเงอะ <laughs> อ้าปากอ๋ออ้าปากอ๋อโชว์ฟันหน่อยโชว์ฟันหน่อย โอเคอ้าปากอ้าปากโอเค โอเคโอเค โอเค
ล่าเย่ตบมือ
ปรบมือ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 
เย่เย่ หลังจากที่เราส่ง DNA ไปตรวจแล้วนะคะ หลังจากที่ swab ปากลูกๆ อุ๊ย เสร็จแล้ว <laughs> เราก็ได้ส่ง DNA นี้นะคะ กลับไปที่ศูนย์นะคะGenius DNA ที่เมืองไทยนะคะแล้วจากนั้นเขาก็ส่งไปที่ lab ที่อเมริกาหลังจากที่ส่งไปแล้วเนี่ยก็รอผลประมาณเกือบเดือนเหมือนกันนะคะ ก็คือก็ใช้เวลาแหละ แล้วก็เขาก็จะส่งผลกลับมานะคะในแอปพลิเคชัน ซึ่งผลเป็นแบบนี้ พี่ซันมาเร็วไหนบอกพี่ซันเล่าให้ท่านผู้ชมฟังสิคะว่าพี่ซันชอบเล่นกีฬาไหมครับ
ชอบครับ
แล้วพี่ซันชอบเล่นกีฬาอะไรครับ
ชอบเล่นกีฬามอน
ฮะ
ชอบเล่นกีฬามอน
กีฬามน คืออะไรอ่ะ
<laughs>
ชอบเตะบอลไหมคะ
ชอบครับ
โอเค
ชอบกีฬามอนด้วยครับ
กีฬามนคืออะไรอะครับผม ในแอปพลิเคชันที่มีมาให้ที่เขาส่งกลับมาให้นะคะ มันก็จะแบ่งออกเป็นหมวดหมู่นะคะ ก็จะขึ้นให้ดูนะคะ มันก็จะมีเป็นหมวดหมู่ nutrition หมวดหมู่ fitness and weight loss inborn talent จริงๆอะสำหรับเด็กๆอะคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยก็คืออยากจะรู้เนอะเรื่องของ talent ของลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งของซันๆคือเขาก็จะเด่นเรื่องกีฬามาก เป็นคนที่เล่นกีฬาทางด้าน endurance เก่งคือมี talent ทางด้านนี้นะคะ ซึ่งกีฬา endurance เนี่ยก็คือประกอบไปด้วยพวกวิ่งระยะไกล ปั่นจักรยาน ฟุตบอล บาสเกตบอล ว่ายน้ำเป็นกีฬาที่เหมือนเป็นเกมกีฬาอะไรอย่างนี้นะคะ ตาม DNA แล้วก็จะเขียนว่าอ่ะเป็น talent ของเขานะคะ รวมถึงเขาก็มี talent ด้านภาษา ก็จริงเพราะว่าซันๆไม่รู้นะว่าเกี่ยวหรือเปล่าแต่ซันๆเขาก็จะแบบมีความ get เวลาที่แบบสอนเรื่องเกี่ยวกับการพูดภาษาต่างๆเวลาภาษาอังกฤษภาษาจีนนะคะ เพราะว่าอาหลอมาของซันๆก็คือจะแบบมีแบบสอนภาษาจีนบ้าง
นะ คิ้ว眉毛眉毛พูดดิ ไอ้ตา眼睛耳朵หู耳朵头อยู่ไหน 头
อันนั้น toe อันนั้น toe ภาษาอังกฤษ
เดี๋ยว
<laughs> โถ
ระวัง头
โถ
ระวัง头ระวัง头
โถ หัว แล้วก็เรื่องที่เซอร์ไพรส์เลยคือมี talent ทางด้านคณิตศาสตร์มาก ไม่รู้เอามาจากไหนเพราะว่าแม่ แม่นี่คือไม่ได้เลยอ่ะแล้วก็เรื่องอย่างอื่นนะคะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าเขาก็เขียนว่า excellent นะนะคะ การอ่านการพูด ความคิดสร้างสรรค์ สมาธิหรืออะไร เดี๋ยวก็จะขึ้นเป็นชาร์ตให้ดูนะคะ คือเรื่องของ DNA เนี่ยนะมันก็คือเรื่องที่ส่งผ่านกันมานะคะ from generation to generation นะคะ แล้วสิ่งที่มันออกมาอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าอายุเท่าไหร่นะคะ ผลที่วิเคราะห์ณวันนี้อะไรเงี้ยก็จะคือเป็นจริงตามนี้ไปจนแก่เฒ่าก็จะคือจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนะคะแต่หลายอย่างอะไรเงี้ยก็ชัดเลยว่าคือได้มาจากพ่อได้มาจากแม่แน่ๆเลยใน talent นะคะของสันๆอันที่แบบว่าแย่ที่สุดเลยก็คือเรื่องของความจำระยะสั้น ซึ่งของไหมไหมก็ส่งของไหมไปตรวจด้วยใช่ไหมความจำระยะสั้นของไหมก็คือแย่จริงมันแย่จริงๆจากที่ทุกคนอาจจะเห็นในคลิปก่อนหน้านี้จำอะไรไม่ค่อยได้ราคาของก็คือจำไม่ค่อยได้แล้วก็เบอร์เบอร์บาบาลืมตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วอะการที่เรารู้อะไรแบบเนี้ยคือมันก็ไม่ใช่ว่าต้องแบบรู้สึกว่ามันเป็นจุดด้อยของเราอะไรเงี้ยคือเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าสิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่ส่งทอด ต่อกันมาทางพันธุกรรม แล้วจุดนี้โอเคอาจจะเกิดความบกพร่องเกิดความผิดพลาดขึ้นบ่อยๆเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะได้แก้ไขได้ตรงจุดเนาะ ว่าไงคะพี่ซัน ในเรื่องของพี่ซันนะคะ เรื่องของ allergy นะคะ การแพ้นู่นแพ้นี่พี่ซันมีแนวโน้มที่จะแพ้ไรฝุ่นก็คือเหมือนใหม่เลยนะคะใหม่เป็นคนที่แพ้ไรฝุ่นเยอะมากอ่ะเราก็จะมีเรื่องของ ancestry นะคะ ซึ่งคือเรื่องเกี่ยวกับว่า เราเป็นคนเชื้อชาติไหนเผ่าพันธุ์ไหน 96.96%ก็คือเป็น East Asian นะคะ ซึ่งก็จะ แง่ เอเชียของเรา 96.96%ก็มี Chinese มี Southeast Asia นี่ก็เป็นไปตามคาด มี Japanese and Korean 3.62%แต่ที่ตลกคือซันมี European ด้วยตลกมาก ซึ่งเป็น British and Irish จริงๆ เมื่อกี้ที่ซันบอกว่าซันเป็นคนอังกฤษตลกมาก เอ้า อ่ะเราพูดกันถึงเรื่องแพ็กเกจนิดนึงนะคะ จริงๆ ตอนแรกแล้วเลยเนี่ยใหม่กับพี่หยางเราสมัครกันไปเป็นstandard package นะคะของ Genius DNA แต่ว่าพอหลังจากที่เราส่งผลไปตรวจแล้วก็นั่งคุยกันว่าเออไหนๆแบบส่งไปตรวจแล้วถึงไกลถึงอเมริกาแล้วอะไรเงี้ยเออขออัปเกรดเป็นแบบพรีเมียมดีกว่าก็คืออัปเกรดได้ในแอปพลิเคชันเลยนะคะคือจ่ายตังค์เพิ่มเข้าไป มันก็จะรู้เรื่องต่างๆ เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ drug response คือการตอบสนองต่อยาต่างๆ ว่าเออเราแพ้ยาไหนหรือเปล่าตาม genetic ของเราแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็อีกอันนึงที่น่าสนใจคือเรื่อง cancer risk นะคะ heart health ก็สำคัญเหมือนกัน เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเสี่ยงของโรคต่างๆนะคะ ซึ่งเขาก็จะมี report summary ให้ไม่ว่าจะเป็นโรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน ก็มีบางโรคที่เราไม่รู้จัก รู้ไว้ก็คือดี คือถ้าเกิดว่าเรามีความเสี่ยงเราก็จะได้ป้องกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับพฤติกรรม หรือว่าการปรับเรื่องของการกินอาหารอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าโชคดีในเรื่องของ cancer เนี่ยทั้งใหม่พี่หยางซันเทียนเทียนเนี่ยก็ไม่ได้มีใครที่มีความเสี่ยงใดๆก็ตามใหม่เชื่อว่าเรื่องของการกินอาหารเรื่องของไลฟ์สไตล์เรื่องของการปฏิบัติตัวต่างๆเนี่ยคือมีผลมากๆอยู่แล้วกับร่างกายของเรานะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของมะเร็งต่างๆเนี่ยถ้าเกิดใน DNA เราไม่ตรวจพบแล้วอะไรเงี้ยเราก็สบายใจไปเปราะหนึ่งแต่ยังไงก็แล้วแต่เราก็ต้องดูแลในเรื่องอื่นๆ ประกอบกันเข้าไปอีกด้วยนะคะอ่ะอีกหนึ่งหัวข้อนะคะที่ใหม่คิดว่าเออเป็นเรื่องที่มันน่าสนใจนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสาวๆนะคะ ก็คือเรื่องของ healthy weight reports นะคะ ซึ่งเขาก็จะบอกว่าวิธีไหนที่เป็นวิธีที่ effective ที่สุดในการที่เราจะออกกำลังกายแล้วเห็นผลนะคะ ดีใจมากๆของใหม่คือให้เป็นเรื่องของการ cardio exercise นะคะ จะเห็นผลมาก เต้น การขยับนู่นนี่นี่นั่น ซึ่งเป็นอะไรที่ใหม่ชอบอยู่แล้ว แล้วเขาก็เขียนว่าในเรื่องของ strength training weight training เนี่ยจะไม่ effective ดีมาก เพราะอะไร เพราะฉันไม่ชอบเลยเกี่ยวกับ weight training เกี่ยวกับอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ก็คือจากนี้ก็คือไม่ต้องฝืนใจทำเพราะทำไปก็คือจะไม่ effective อยู่ดีนะคะ สิ่งที่ไม่ effective เลยคือ keto diet นะคะ โดยส่วนตัวแล้วก็ไม่เคยทำคีโตอยู่แล้วเพราะรู้สึกไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะได้แบบว่าวางแผนการออกกำลังกายของเรานะคะ ที่เราค่อนข้างจะขี้เกียจ ให้มัน effective ที่สุดนะคะหลังจากที่ส่ง DNA นะคะ ไปตรวจกับ Genius DNA มา แล้วก็มี report กลับมาให้เยอะแยะยาวมากรายละเอียดยิบย่อยเยอะมากนะคะ ก็เหมือนกับเราสี่คนเนี่ย ได้รับสมุดพกประจำตัวกันมาคนละเล่มทำให้ได้รู้ว่าต้นทุนของเราข้างในของเราเนี่ยมันมีอะไรมายังไงบ้าง มันก็จะสามารถที่จะทำให้เราวาง guideline ในการใช้ชีวิตได้ดีมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมการใช้ชีวิตต่างๆ หรือว่าเรื่องของพฤติกรรมการกินอย่างส่วนของลูกอะไรอย่างเงี้ยใหม่ก็จะได้รู้แล้วว่าเขาถนัดด้านไหนหรือไม่ถนัดด้านไหนหรือควรจะต้อง support เขาไปในแนวทางไหน หรือว่าเรื่องไหนที่เขาไม่ถนัดก็จะได้แบบว่าดูแลเรื่องนั้นเป็นพิเศษนะคะ ก็คือดีมากเลยนะคะ เป็นแน่นอนว่าเป็นเรื่องของความจริงแน่นอน เพราะว่านี่มันคือเรื่องของวิทยาศาสตร์นะคะ นี่ก็คือไม่ใช่เรื่องหมอดูหมอเดาทั้งนั้นนี่คือเรื่องของ fact จริงๆแล้วเชียร์ให้ไม่ใช่แค่ให้พ่อพ่อแม่แม่ทำให้ลูกนะคะ แต่ใหม่ก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีสำหรับทุกๆคนในครอบครัวเลยนะคะ ทั้งกับลูกแล้วก็ทั้งกับผู้ใหญ่ทั้งกับเด็กกับทั้งผู้ใหญ่เลยค่ะลองไปทำกันดูนะคะ Genius DNA ค่ะสำหรับวันนี้Saimai and Everything Jinglebell ก็ประมาณนี้นะคะ ใครที่อยากจะรู้detail อะไรอีกก็คือสามารถ add ไลน์เข้าไปสอบถามรายละเอียดต่างๆ จะใน Facebook ก็ได้ใน Instagram ก็ได้สำหรับตัวใหม่เงี้ยใหม่ติดต่อไปทาง Instagram แล้วคือตอบเร็วมาก direct message ตอบเร็วมากค่ะ ลองทำกันดูค่ะ